ครับสวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ได้TZM มา2คันครับผม ครับใครไวใครได้ตามที่บอกครับ ชุดสีเต็มเปี่ยมครับผมสีใสครับเครื่องดีมาก ครับผม ชุดสี กระจกบังไม้ได้หมดครับ ตัวนี้จะเป็นโครงดำครับอีกตัวจะเป็นโครงขาว ครับโครงขาวน่าจะเก็บงานใส่บังไม้อะไรพรุ่งนี้ต่ออยู่ครับ ตัวนี้มันจะพร้อมใส่พร้อมใช้งานครับผม เลยถ่ายให้เป็นวิดีโอ เลขสวยครับ11ไม่ต้องกลับยากครับผม ไม่ได้แทงหวยนะครับแม่น้ำหนึ่งครับผม จากพ่อน้ำเชื้อครับผม ครับสตาร์ทรถทุกพี่ ครับเงียบกิ๊บครับผม เบิ้ลหน่อย วาเปิดครับการันตีวาเปิด ไปแล้วครับผม เงียบกิ๊บครับพี่วาเปิดเดินนิ่งครับการันตี โอ้ยกเลยครับ ครับไปแล้วครับผม ขอบคุณ FC ที่กดติดตามหรือ กดคอมเมนต์มาเกือบประมาณ200คอมเมนต์ครับผม ครับผมโอเคครับ